พี่พยายามนั่งคิดก็มาก็หลายวันแล้วใช่ไหม เดี๋ยวพี่ขอไปอยู่สักหน่อยแล้วกันพี่อยู่คนเดียวจริงๆพี่แบบพี่ขอมีแต่พี่กับรถนี่แหละพี่ไม่เอาอะไรมากอะแบบ
เอ้ย
ก็เลิกกันสักพักกันแหละง่ายๆนะ
อะไรนะเลิก จะไปจริงเหรอ เอ้า
ก็วันนี้พี่เดย์นัดขนของมาอยู่ที่บ้านหนูไง
ขนของไปอยู่ที่บ้าน บ้านใครอ่ะ
เอาก็สวัสดีครับน้องวันนี้ก็พบกับพี่เดย์ Wheelie Thailand แล้วนะครับตรงนี้เราไม่ได้เจอกันนานมากนะครับผมก็คือ YouTube ช่วงนี้เงียบครับสปอนเซอร์หลักของเราช่วงนี้เงียบมากเลยนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรพี่ก็เลย ไม่ค่อยได้ทำคลิปอะไรนะครับแต่วันนี้พี่ก็เลยจะมา วันนี้พี่มาอยู่กันที่ร้านนี่แหละนะแต่ว่าเรายังไม่ได้ขึ้นร้านพี่เพิ่งเอารถมาถึง แล้วนี่เลยนะครับผม กระเป๋า คุณอาจจะแปลกใจว่าพี่เอากระเป๋ามาทำไมนะครับผม พี่ขนผ้าเข้ามานี้นะครับก็คือถ้าใครยังจำได้คลิปเนี้ยเห็นไหม ให้ขึ้นให้ดูนะ เป็นคลิปที่เจ๊แอ๋วเขาแกล้งพี่นะครับแกล้งบอกเลิกพี่เจ็บแสบมาก แล้วพี่ไม่มีโอกาสที่ทำคลิปที่จะบอกเลิกเขาวันนี้เราก็เลยจะมาเอาคืนนะครับการบอกเลิกพี่บอกว่าจะมีมาขนผ้าขนอะไรแหละ และดูว่าเดี๋ยว มาดูอาการว่าเจ๊แอ๋วเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราขึ้นไปหาเขาก่อนครับผมนะเราจะเนียนแบบแกล้งไปพูดว่า เฮ้ยเราเนี่ย ว่าพี่มีอะไรอยากจะพูดด้วยพี่เนี่ยอึดอัดอย่างนั้นอย่างนี้เราจะไม่เอาอะไรไปนอกจากผ้าแล้วก็เจ้า S1000 นะครับนะดูว่า จะเกิดอะไรขึ้นยังไงบ้างเดี๋ยวเราขึ้นไปหาแล้วพี่ไปตั้งกล้องก่อนดีกว่านะครับผม ก็เสียวเลยคลิปนี้งานที่เสียวมากเลยนะครับ หมายมันนั่งอยู่แล้วนะมะ แค่เห็นหัวมันก็ขนหัวลุกแล้วนะมัน เดี๋ยวนะ อยู่ตรงนั้นเงียบๆนะผม แล้ว พี่มีอะไรจะคุยด้วยหน่อย
อะไรจะไปไหนเนี่ย สะพายกระเป๋าไปไหน
ก็ นั่นแหละพี่จะมีอะไรจะคุยกับเราด้วยหน่อยไง
เออก็คุยมาดิ
ก็คือ พี่ว่าพี่ อยากลองอยู่คนเดียวอ่ะ
อะไรนะ
ก็อยากลองอยู่คนเดียวหน่อย พอดีว่าพี่ว่าช่วงนี้เรา มีปัญหากันบ่อยไง
มีปัญหาบ่อยยังไงก็เถียงกันทุกวันก็ปกติละไหมอ่ะ
ไม่ก็คือ เวลาพี่จะไปทริปเนี่ยแบบน้องชอบมีปัญหาแล้วแบบ คือน้องก็ไม่ เรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่รู้สึก เขาเรียกพอใจหรือว่ายังไงเวลาพี่ไปออกทริปน้องก็จะชอบมีปัญหาว่าเวลาพี่จะไปไหน
ไม่พี่เดย์ก็พี่เดย์ออกนานๆทีเอ๋วจะว่าอะไรล่ะนี่พี่เดย์ออกทุกวันนะ
ไม่ก็ไม่ใช่ว่าทุกวันมันก็ มีเว้นบ้างแต่แบบ คือเข้าใจกลุ่มบิ๊กไบค์ไหมอ่ะคือ
ไม่แล้วก็ไม่ทำงานทำการกันเงี้ยเหรอก็คือจะออกทริปอย่างเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
มันก็มีทำบ้างก็ถึงไม่ทำแต่พี่ก็มีเงินให้ไงแต่ว่าเขาบิ๊กไบค์มันก็ต้องออกทริปตลอดเข้าใจไหมก็คือแบบงั้นมันเกี่ยวกับชมรมรถมันต้องออกรถอ่ะ แล้วแบบน้องให้พี่แบบเดือนไหนออกครั้งเดียวแล้วแบบ ตายเพื่อนพี่มันก็แบบบ่นไงในกลุ่มมันก็บ่นตอนนี้มันจะเตะพี่ออกกลุ่มกันแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่หรือเปล่า
ก็คือแคร์เพื่อนอย่างเงี้ยเหรอ
ก็มันมีรถมันก็ต้องไปเข้ากลุ่มไว้พี่จะซื้อรถมาทำไมอะฮะ
ก็ซื้อรถมาแต่ก็ขับบ้างไม่ใช่ว่าจะไปออกบ่อยออกอะไร
เนี่ยถึงบอกไงว่าขนาดแค่นี้ยังเรายังไม่เข้าใจกันเลยอ่ะ คือพี่อยากลองว่า อาจจะลอง ไปอยู่คนเดียวสักพักก็เผื่อ
อะไรนะ
ก็พี่ไม่เอาอะไรไปนะก็คือพี่เสื้อผ้าพี่ไม่กี่ผืนนะแล้วก็ รถไปแค่นั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปใหญ่แล้วพี่เดย์จะอะไรเนี่ยก็คุยกันดีๆก็ได้
ไม่ก็คือเรา ก็พยายามคุยกันหลายครั้งแล้วน้องก็ทะเลาะพี่ตลอดแล้วแบบพี่ไม่เข้าใจอ่ะทำไมแบบ ก็แค่ออกไปขี่รถอะไรไหมเพื่อนก็ชวนไปแล้วเนี่ย มันไปตลอดไง ก็พี่ก็รู้ว่าน้องเป็นคนไม่ชอบขี่รถแต่แบบ เหมือนเวลาน้องไปเที่ยวน้องไปร้านเหล้าร้านอะไรพี่ก็ไม่เคยบ่นไงน้องจะไป กับเพื่อนจะไปกี่ครั้งเดี๋ยวก็วันเกิดเดี๋ยวก็นั่นเดี๋ยวก็นี่ใช่ไหมวันเกิดน้องก็ไปตลอดเนี่ยพี่ก็ไม่บ่นแต่นี้คือแบบ
ไม่มัน
มันก็ต้องมีเดี๋ยว meeting เดี๋ยวมีงานกลุ่มนั่นกลุ่มนี่มันหลายกลุ่ม่ไง
ไม่ใช เป็นห่วงพี่เดย์เข้าใจไหมเหมือนเอวไปเอวรถยนต์ไปแล้วเนี่ยพี่เดย์รถเครื่องไปอย่างเงี้ยแล้วแบบ
ก็มันเป็นสังคมของพี่ไงสังคมมันเป็นอย่างเงี้ยถึงบอกว่า
อันตรายไหม
เหมือนสังคมเราจะเข้ากันไม่ค่อยได้ พี่ขออยู่คนเดียวสักพักมันก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งก็เดี๋ยวเบื่อถ้ามันไม่รู้ใจกันเนี่ยยังไงก็ เดี๋ยวมันต้องมาถามใจตัวเองถ้ามันไม่ใช่เดี๋ยวเราค่อยกลับมาอยู่นั่นก็ได้แต่ตอนนี้พี่
อันนี้คือจะไปอยู่คนเดียว
ก็มีของแค่นี้
คิดดีแล้วเหรอ
ก็ไม่รู้สิก็พี่อยากลองไงแบบมันทะเลาะกันบ่อยอ่ะนี่ก็ไม่ไหวอ่ะ นี่ทำไงอ่ะ ก็อย่างที่บอกแหละมันก็ ต้องลองอ่ะคนเรามันก็ต้องลองอ่ะ
เฮ้ยทำไมไม่คุยกันดีๆล่ะคุยกันดีๆก่อนไม่ได้หรอ
คือคนเรามันต้องลองอ่ะน้องมัน ที่พยายามนั่งคิดเข้ามาก็หลายวันแล้วจน แต่พี่ขอเวลาสักหน่อยแล้วกันพี่อยู่คนเดียวจริงๆพี่แบบพี่ขอมีแต่พี่กับรถนี่แหละพี่ไม่เอาอะไรมากอะแบบ
เฮ้ย
คือมีแต่พี่แล้วก็รถแล้วพี่ก็ออกทริปของพี่ไปพี่ก็หาเงินพี่ก็ยังส่งเงินมาให้เหมือนเดิม พี่ก็ยังทำคลิปทำอะไรถ้าช่วงนี้เราก็จะไม่ทำคลิปด้วยกันก็แค่นั้นพี่ก็ทำคลิปเกี่ยวกับรถของพี่ไป ขออยู่ในกลุ่มหน่อยมัน ก็ มัน ไม่นานหรอกมั้งไม่รู้สิเดี๋ยวพี่ขอไปอยู่เดียว อย่างที่บอกว่า
แล้วจะไปอยู่ไหน
ก็ ไม่อยู่บ้านเพื่อนก่อนหรอมั้ง
อะไรเนี่ย จะไปอยู่บ้านเพื่อนอะไรยังไงนะ เพื่อนคนไหน
เพื่อนในกลุ่มนั่นแหละไอ้เคไอ้เจเขานั่นแหละ
เอาดีๆนี่จะไปจริงๆใช่ปะ
ก็มันอึดอัดอะ
อึดอัดอะไรอึดอัดอะไรนักหนา
อย่างที่บอกน้องไม่ มันพี่ต้องการออกทริปชีวิตพี่มันต้องการออกทริปไงแล้วมันออกทริปไม่ได้พี่ก็ มันก็ไม่ใช่ชีวิตของพี่อ่ะมัน
อะไรเนี่ยงงแล้วเนี่ย
อย่างที่บอกแหละพี่ขออยู่คนเดียวสักพักเลยนะ ก็เลิกกันสักพักก็แหละง่ายๆนะ
อะไรนะเลิก เฮ้ยพี่เดย์มาคุยกันก่อน
ไม่ได้หรอกก็
เฮ้ย
โชคดีแล้วกันเดี๋ยวว่ากันอีกที
จะไปจริงเหรอ
You say I make you nervous, a tragedy. I'm a beautiful disaster, a reckoning. You wonder how I got this way. You think I'm Someone to be saved, someone to clean up and tame. Oh, some things never change, never change. Oh. You think I would look pretty on your arm once you cover up my bruises and battle scars, but it always ends the same. But it always ends the same. Can't bear the things I've had to face. Got you crying on your knees in pain. Oh, some things never change, never change. Oh, you break your back to make me feel again. Suffocate to make me breathe again. Lose your mind from endless praying. Some things never change, never change. Oh, redemption ever came.
อ้าว ใครโทร เอ้า ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหมคะ เอ้า
ฮัลโหล พี่เดย์อยู่ไหนแล้วคะออกมาหรือยัง
พี่เดย์ออกไปไหนคะ
ก็วันนี้พี่เดย์นัดขนของมาอยู่ที่บ้านหนูไง
ขนของไปอยู่ที่บ้าน บ้านใครอ่ะ บ้านใครฮัลโหล คนฮัลโหลได้ยินไหมใครอ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
เออน้อง โทรศัพท์ เออพี่ยืมโทรศัพท์
อะไร นัดไปอยู่บ้านใคร
อะไรบ้างใครอะไรพี่โทรศัพท์
เนี่ยมีคนโทรมาอ๋ออย่างนี้ใช่ไหมที่จะออกไปนี่เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใครโทรมา
ก็อะไรขนของจะไปอยู่บ้านใคร
ดูหน่อย เปล่าก็อยู่บ้านเพื่อนไง
ฮะอย่างนี้เป็นอย่างนี้เหรอ
อะไรมาดูก่อนใครโทรมาเอามาดูก่อนว่าใครโทรมา
ทำไมเป็นอย่างนี้อ๋อที่จะออกไปอยู่เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยว อ๋อเบอร์เนี้ยเหรอ เบอร์เพื่อนเอง
แล้วเพื่อนอะไรเพื่อนเสียงอะไรอย่างนั้น ฮะ
เพื่อนผู้หญิงไง
เออเขาเพื่อนผู้หญิงก็จะไปอยู่กับมันใช่ไหม
เปล่าเพื่อนคนเนี้ย เห็นได้ไหม เห็นได้ไหมดู อะไร
อะไร
เดี๋ยวปิดประตูก่อนร้อน
ยังไงเนี่ย
ก็เพื่อนในนี้ไง เพื่อนคนนี้ก็คือเพื่อนในนี้ไง เข้าใจไหมเข้าใจยังเนี่ยเข้าใจยัง Wheelie Thailand ไหม
อันนี้คือแกล้งเหรอ
โอ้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  อย่าเพิ่งร้องอย่าก็เพื่อนกันนี่แหละแหมถ้าไม่เพื่อนกันจะเอากล้องมาตั้งทำไมเล่า ผู้หญิงใช่ไหมบอกว่าจะมาอยู่ด้วยใช่ไหม อันนี้ไม่ได้เนียนไม่ได้เนียนอันนี้จริงๆอันเนี้ยดูในนี้ไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวพี่เอารถมาให้เดี๋ยวก่อน รถอยู่ข้างหลังนี่เองก็คือก็เตรียมไว้เลี้ยวก็แบบแหมก็อยากจะรู้อาการไงแล้วพี่จะออกไปอยู่ข้างนอกคนเดียวไงเห็นไหมดูใครไม่มีแต่เสื้อกันหนาวแบบ เนี่ยเสื้อ Wheelie Thailand น่ะเห็นไหมสวยไหมครับผม สวยไหมฮะเห็นไหม คนบ้าแล้วพกเสื้อ3ตัวแล้วไปนอนที่อื่นเห็นไหมไม่มีอะไรเลยโอ้
ไม่ต้องเลย
ไม่ก็คราวก่อนน้องแกล้งพี่ไงจำไม่ได้
จำไม่ได้
จำได้ไหมจำได้ไหม
อันนี้แบบน้อง
เป็นไงครับผม ดูหน้าฮะดูหน้าเจ๊แอ๋วชัดไหมไม่ชัดดูดีๆ หน้าเปิดเลยนะครับผม นี่ ทำทำทะดำทะดำโอ้โห เป็นไงครับผมถึงใจไหมครับนะ ก็จากที่
ตอนนี้กำลังยืนงงอยู่เอ้ยทำอะไรผิดวะ
เจแอล ที่เจแอลเขาเอาก็เขาบอกพี่ไม่ทำอะไรผิด ใช่ไหมเหมือนกันโอเค
อ๋องั้นแสดงว่าเดี๋ยวรอบหน้านี้จะออกไปอยู่จริงๆใช่ไหม
ไม่ออกก็พูดไปงั้นแหละ
งั้นขายรถ งั้นขายรถทิ้งเลยนะ
จะขายไหนเล่าพูดเล่นไม่ขายขายทำไม ขายไปไหนก็พูดเล่นเฉยๆนะครับผมเราก็แบบเฮฮากันไปนะครับผม คือไม่ได้แกล้งเขานานแล้วกลับมาก็ขอจัดหนักๆหน่อยนะครับผมก็คือตอนนั้นนะเขาก็ทำพี่เจ็บแสบมากคลิปที่พี่ให้ดูต้นคลิปนะเป็นไงคลิปนั้นจะ300,000วิวเนี่ย อยู่ดีๆก็แกล้งกันเฉยนะครับอันนั้นยิ่งรถหายไปไหนไม่รู้นะครับผม โอเคครับตอนนี้เราเข้าใจกันดีแล้วก็ไว้เจอ
ต้องมายุ่งเลย
เดี๋ยวพี่ขอไปหาวิธีง้อก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ล่ำลากันไปกับ JL สายงอน Wheelie Thailand สวัสดีครับ